ข้าวต้มหัวงอกค่ะ วันนี้ยายก็อยากกิน ข้าวต้ม หัวงอกนะคะ ก็คือ ยาย ทำข้าวต้มมัดไว้ แต่ยายเอาไปแช่แข็งไว้ก็คือ ก็เป็นกล้วยน้ำว้าที่ซื้อมาแล้วก็แล้วไปแช่แข็งไว้วันนี้ก็มาเข้าเตาอบ ละลายนะคะ ละลายแล้วยายก็จะมา ใส่น้ำตาลนะคะโรยน้ำตาล โรยน้ำตาลแล้วก็โรยมะพร้าวนะคะ อันเนี้ยก็คือ ยายอยู่ที่เนี้ยยายก็จะทำอย่างเงี้ยเวลายายอยากจะกินอะไรเงี้ยอยากจะกินข้าวต้มมัดถ้ามันไม่หมด ยายก็จะไปแช่แข็งไว้ แล้วยายก็จะมาประยุกต์กินเป็นอย่างอื่นอย่างวันเนี้ย ยายก็มาทำข้าวต้มหัวงอกกิน คืออยู่ที่เนี้ยอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อมา ก็แช่แข็งอีกเช่นกันนะคะ ซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ ไปซื้อจากดัมสตัดเลยนะ ก็เลยได้ได้ของดี ของใหม่ ขับรถไปไกล สองร้อยกิโลสองร้อยกว่ากิโล แต่ว่าเหมือนกับขับรถเล่นด้วยแหละ ก็เลยได้กินของดี วันนี้ก็ อยากกินข้าวต้มหัวงอก ช่วงนี้ยายจะไม่ค่อยกินหวานเท่าไหร่แต่บางครั้งอ่ะมันก็อยากเพราะคนมันกินหวานอยู่แล้วเนาะ พอถึงเวลาแล้วมันก็อยาก คือยาย ไม่ค่อยสบาย แล้วก็ ไปเจอเชื้อเกี่ยวกับ มะเร็งด้วยยายก็เลยไม่ค่อยกินอะไรทั้งช่วงนี้ที่มันหวานๆก็คือต้องรักษาเนื้อรักษาตัวเนาะ ทีนี้ยายก็จะมาให้ดู รูปโฉมนะคะ นี่ค่ะ ก็คือ เดี๋ยวยายก็จะกินนะคะ ก็ได้ข้าวต้มหัวงอกนะคะ แล้วค่ะ ข้าวต้มหัวงอก ก็คือ อยากกินอะไรก็ต้องทำกิน มาประยุกต์กินเอาอันนี้ก็คืออย่างที่บอกแหละค่ะ ข้าวต้มมัดแช่แข็งไว้แล้วเรามาเข้าเตาอบ ละลายน้ำแข็งออกนะคะ เราก็จะได้ของกินมื้อนี้แหละ ก็คือไม่ได้กินข้าวเย็นน่ะ มาหาอะไรกิน นิดๆหน่อยๆนะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่หิวหรอก แต่ว่าปากมันอยากมากกว่า สวยไหมคะ เท่านี้ก็ได้กินแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกๆ คนนะคะ พี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมคลิปยาย จะเป็นแฟนคลับก็ดีและไม่ใช่แฟนคลับก็ดี เป็นเพื่อนก็ดีและไม่ใช่เพื่อนก็ดีขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม คลิปยายนะคะ